สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้แสงทองส่องทางนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับเหรียญทั้งสี่ปีพศแล้วก็มีคำถามในหลายๆคำถามด้วยกันนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับหลายๆท่านที่สอบถามมาทางเพจก็ดีนะครับหรือว่าทางคอมเมนต์ก็ดีคอมเมนต์บางคอมเมนต์แสงทองส่องทางปิดเอาไว้นะครับพี่น้องอ่าบางคอมเมนต์นะครับบางคลิปวิดีโอแสงทองส่องทางปิดคอมเมนต์เอาไว้นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคลิปไหนนะครับพี่น้องอ่าอาจจะมีบางคลิปที่แสงทองส่องทางเปิด อ่าคอมเมนต์ให้นะครับเปิดฟีเจอร์ให้ไว้ให้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับอยากจะลดนะพี่น้องบางคนก็เฮ้ยสอบถามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสอบถามมาค่อนข้างเยอะเราไปติดตามหาไปตามหาคอมเมนต์นะมันค่อนข้างยากนะพี่น้องค่อนข้างยากนะครับอ่าอย่างไรก็ดีก็อยากจะให้พี่น้องนั้นติดต่อสอบถามมาทาง เมลนะครับอ่าตรงนี้นะพี่น้องที่ทำเอาไว้ให้นะครับอ่าสอบถามมาทางนี้นะครับอ่ามันจะ สามารถดูได้ง่ายนะครับแล้วก็ตอบได้ง่ายนั่นเองนะพี่น้องคอมเมนต์นะครับเรายัง ค้นหาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมี สามพัน สองพัน สามพัน ข้อความนะครับพี่น้องอ่าก็หวังว่าพี่น้องคงจะเห็นอกเห็นใจนะครับอ่าในการตอบคำถามเพราะว่าแสงทองไม่มีไม่มี อ่าไม่มีหน่วยงานนะพี่น้องทำงานคนเดียวนะครับอ่าทั้งกระโดดไปอ่าช่องโน้นช่องนี้นะครับอ่ากระโดดไปทำเพจบ้างกระโดดไปทำอ่าซับไตเติลอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายมันก็เลยอาจจะไม่ทันนะครับพี่น้องไหนจะไปกระโดดไปทาง TikTok บ้างนะครับอ่ามันก็เลยงานรู้สึกว่างานมันจะเยอะมันจะไอ้นี่มันก็เลยอ่า ไม่มีเวลาที่จะเฮ้ยไปตอบทั้ง ไลน์ทั้งเฟซทั้งคอมเมนต์ทั้งไอ้โน่นไอ้นี่เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องอ่าอันนี้หวังว่าพี่น้องคงจะเห็นใจนะครับเนาะอ่าก็อย่างไรก็ตามก็ขอให้ติดต่อมา ทางนี้แล้วกันนะครับพี่น้องอ่าติดต่อมาทางเมลตัวนี้นะครับ อ่านี่แหละนะครับพี่น้อง เราไปที่ข้อมูลเหรียญนะครับอ่าเหรียญแรกนะครับเหรียญบนนะ อ่าเราไปที่เหรียญบนนะครับที่พี่น้องนั้นสอบถามมาเยอะมากนะครับเออส่งรูปภาพเข้ามาตัวนี้ราคาเท่าไหร่แสงทองอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่น้อง นี่คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับอันนี้นี่อ่าได้มาจากคุณพี่พิสุทธิ์นะครับคุณพี่พิสุทธิ์นะครับที่ส่งเหรียญเอามาให้กล่องหนึ่งนะพี่น้องกล่องหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยเหรียญปีอ่าสี่หนึ่ง ปีสามสี่ และก็ อีก สามสี่ ปีพศเนาะอ่ารวมก็ประมาณสักยี่สิบกว่าเหรียญนะครับพี่น้องประมาณยี่สิบกว่าเหรียญที่ส่งเอามา แลกเปลี่ยนนะครับคุณพี่พิสุทธิ์นะครับที่ส่งมาจากทางฝั่งจังหวัดตราด อ่านะพี่น้องทางฝั่งจังหวัดตราดอ่าไม่ได้รีวิวกล่องให้พี่ๆน้องๆดูนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นความประสงค์ของ เจ้าตัวเขานะครับอ่าเขาไม่อ่ามีความประสงค์ที่จะ ให้ออกสื่อเนาะอันนี้เราก็เลยเคารพสิทธิ์นะครับอ่าก็เลยอ่ะโอเคยังไงก็ขออ่าเอ่ยเฉพาะชื่อแล้วกันนะครับเนาะอ่าคุณพี่พิสุทธิ์นะครับทางฝั่งจังหวัดตราดนะครับที่ส่งเหรียญเอามาให้แสงทองส่งทางนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับในราคาก็คิดว่าพอสมควรนะครับพี่น้องพอสมควรเช่นเดียวกันส่วนเหรียญที่คุณพี่แถมมาให้ตัวนี้นะครับคือแสงทองไม่ได้รับในเหรียญตัวนี้เขาก็เลยส่งเอามาให้ด้วยนะครับอ่าติดกล่องเอามาให้ด้วยนั่นเองก็เลยอ่ะมีคำถามพี่น้องหลายๆคำถามที่สอบถามด้วยก็เลยนำเอามาฝากนะพี่น้องพี่น้องจะเห็นได้ว่านะครับ พี่น้องสังเกตดูลวดลายของเขานะครับสังเกตดูลวดลายนะครับตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากกระบวนการผลิตแต่อย่างใดนะครับพี่น้องเห็นไหมลวดลายเขานะครับถูกลบออกไป นะพี่น้องถูกลบออกไปและก็ลวดลายโดนตัดเฉือนออกไปนะครับตัวนี้ลักษณะตัวนี้อาจจะเป็นเกิดจากการเบียดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าโดนเสียดสีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้สึกหรอเป็นร่องแบบนี้นะพี่น้อง เป็นร่องแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะพี่น้องแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับการชำรุดก็อาจจะมีชำรุดในกี่เปอร์เซ็นต์เนาะของเหรียญถ้าเกิดว่าเหรียญลักษณะแบบนี้เราเอาไปแลกเปลี่ยนกับทางฝั่งกรมธนารักษ์เขาเขาก็จะ ตัดทอนราคาลงนะพี่น้องอ่าเขาถือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับแต่เขามีเปอร์เซ็นต์ให้นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยจะได้กี่บาทนะพี่น้องอาจจะได้เก้าบาทก็ได้นะพี่น้องอาจจะได้เก้าบาทหรือแปดบาทก็ได้นะครับเหรียญลักษณะนี้แต่เราก็ยังเอาไปใช้ใน ระบบหมุนเวียนได้นะครับอ่าในระบบหมุนเวียนได้นั่นเองนะครับส่วนตัวนี้ไม่ได้มีราคานะครับไม่ได้มีราคาการซื้อขายและไม่ได้มีความต้องการในตลาดนักสะสมแต่อย่างใดนะครับเราไปดูอีกเหรียญปีพศหนึ่งคือเหรียญนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าที่พี่น้องสอบถามมาเยอะอีกเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องพี่น้องนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับยอดการผลิตของเขาก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเออพี่น้องเพียงแค่นะเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านกว่าๆนะครับอ่าเกือบหนึ่งร้อยยี่ สิบเก้า ล้านแน่ นะพี่น้องอ่าตัวนี้นะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาของราคาการประเมินของเขานะครับแล้วก็เราพบเห็นได้ในตลาดนักสะสมตลาดหมุนเวียนเยอะมากนะครับนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของราคาการประเมินที่ต่ำนั่นเองปี สี่เก้า ผลิตออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญ ยู เอ็น ซี เพียงแค่ เก้าสิบ บาทนะครับส่วนที่มีราคาก็คงจะเป็นอย่างที่บอกหนึ่งเนื้อเกินนะครับเกี่ยวกับพวกเหรียญตลก error coin อะไรต่างๆนานานะครับตัวที่มีราคานั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเหรียญ error coin นะครับ error coin คือยังไงก็คือการปั๊มพลาดปั๊มผิดปกตินั่นเองนะพี่น้องอ่าเขาเขาเรียกเป็นภาษาศัพท์นะพี่น้องเขาเรียกเป็นภาษาศัพท์ error coin อ่ามัน error นะครับอ่าลวดลายต่างๆมันไม่ได้ดังสเปคนั่นเองเนาะอ่าสเปคเขาต้องการแบบนี้คือมันปั๊มออกมาแล้วมันผิดสเปคนั่นแหละเขาเรียก error coin นะครับหรือเราเอามาแยกพูดอีกหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเหรียญปั๊มพลาดปั๊มเบี้ยวปั๊มเกินปั๊ม เหมือนกันนะครับมันก็ error coin เหมือนกัน error coin คือเขารวมกันทั้งหมดนะครับมัน error คือเหรียญอ่าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับตัวที่มีก็มีราคาก็คือพวกเหรียญ error coin นะครับอ่าส่วนเหรียญที่เป็นปกติที่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับราคามีเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับอ่ายังไม่มีการซื้อขายนะครับส่วนที่มีการซื้อขายคือเหรียญ ยู เอ็น ซี เหรียญที่ยังไม่ได้เอาออกมาใช้งานนั่นเองยังมีสภาพที่สมบูรณ์ เหรียญเนื้อเกินมีราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและก็ความสวยงามเออความใหญ่ของเนื้อเกินนะครับความสวยงามของเนื้อเกินนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเหรียญไส้แตกหรือว่าเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับเหรียญไส้แตกเหรียญปั๊มเบี้ยวตัวนี้ก็อาจจะมีราคาถึงหลักพันก็ได้นะพี่น้องใครจะไปรู้นะครับอยู่กับความสวยงามไม่แน่นะปีสี่เก้าอ่ะปีสี่เก้าเนี่ยเขายังมีความสวยงามเยอะอยู่นะนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญปั๊มพลาดปั๊มเบี้ยวต่างๆหรือว่าเหรียญไส้แตกต่างๆเนี่ยเขาจะมีราคาที่สูงนะพี่น้องอ่าก็ไม่แน่นะอาจจะ สูงกว่าปีสามเจ็ดที่แสงทองแสงทองสองทางเคยรับมานะพี่น้องอ่าเราไปดูอีก และเหรียญนี้นะพี่น้องเหรียญนี้ก็คือเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองพี่น้องดูนะครับอ่าดูถือว่าสวยงามนะครับอ่าตัวอักษรต่างๆนะครับอักษรต่างๆถือว่าคมมากนะพี่น้องคมมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับหลายๆคนก็เลือกที่จะเก็บสะสมนะครับสำหรับปีสี่ห้าเนาะซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับผลิตออกมา หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับอ่าส่วน ยู เอ็น ซี ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะพี่น้องหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเราก็ยังเห็นถึงความสวยงามความสมบูรณ์ต่างๆของเหรียญนะครับอ่าถือว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียว นะพี่น้องพี่น้องดูนะครับดูถึงความสวยงามของเขาถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะพี่น้อง ที่มี แสงทองเคยพูดไปนะครับปีสี่ห้านี่แหละที่แสงทองเคยให้ถึงราคาสามร้อยบาทนะครับแต่ลวดลายนะครับพี่น้องยังไม่มีลายเลยนะครับเหรียญนี้ยังสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับยังถือว่าสวยงามนะครับอ่าเขาไม่มีความสึกหรอเลยนะครับเหรียญนั้นแสงทองสองทางก็เลยให้ในราคาที่ สูงกว่าราคา ยู เอ็น ซี หลายเท่าตัวนะพี่น้องอ่าให้ราคาสูงกว่าหลายเท่าตัวนะครับสำหรับเหรียญปีพศสี่ห้าเนาะอ่าส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับอ่าก็ยังไม่มีการซื้อขายแต่ก็ยังพอมีอยู่ประปรายนะครับพี่น้อง แล้วแต่ว่าพี่น้องจะมีเทคนิคเนาะอ่าเวลาขายเหรียญก็เอาเหรียญอ่าปีสี่ห้าปีสี่เก้าปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหรียญสวยๆที่เอามาคละกันนะครับจัดชุดเลยนะครับอาจจะมีเหรียญติดท็อปอยู่บ้าง เนาะอ่าอาจจะมีเหรียญติดท็อปอยู่รวมอยู่ในกลุ่มด้วยแล้วก็ประกาศขายกันนะครับในสิบเหรียญในราคาเท่านั้นเท่านี้สมน้ำสมเนื้อนะพี่น้องอ่าเฉลี่ยแล้วก็ขอให้ราคาสูงกว่าหน้าเหรียญนะพี่น้องอ่าตัวนั้นก็อาจจะ ได้ขายในราคาที่สูงก็เป็นได้เนาะอ่าใครจะไปรู้นะครับเรามาดูเหรียญปีพศนี้กัน และนี่ก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั่นเองที่ มีพี่น้องหลายๆคนนะครับสอบถามมา ว่าเหรียญปีสี่หกทำไมมันหาไม่ได้แสงทองนะครับทำไมมันหายากหาเย็นจริงๆนะครับอ่าหลายๆคนก็ต้องการเหมือนกันนะครับสำหรับปีสี่หกซึ่งปีสี่หกเนี่ยนะครับไม่ต้องไปหาแล้วอยู่กับแสงทองหมดนะครับประมาณร้อยกว่าเหรียญนะพี่น้องเออปีสี่หกเนาะใครบอกว่าหายากอยู่กับแสงทองเนี่ยประมาณร้อยกว่าเหรียญนะพี่น้องอ่าก็ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะครับอ่าเมื่อปีที่แล้วที่ประกาศรับซื้อไปนะครับก็มีพี่น้องสนจิตสนใจแล้วก็ส่งเข้ามา ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับส่วนปีนี้ก็มาประปรายนะครับเพราะว่าแสงทองสองทางเองก็ยังไม่มีโควต้าเนาะยังไม่มีต้นทุนนั่นเองนะพี่น้องอาจจะมีแต่ว่าอาจจะเป็นบางรุ่นบางปีพศนะครับที่พี่น้องก็ยังส่งเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับเหรียญที่ผิดแปลกเหรียญ error coin ต่างๆนะครับส่วนเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับหายากนะครับอ่าหลายๆคนบอกว่าหาไม่ได้แสงทองแบ่งให้ผมหน่อยนะครับคือแสงทองเนี่ย เอามาเพื่อเก็บสะสมนะครับไม่ได้เอามาเพื่อขายนะพี่น้องอ่าส่วนที่ซื้อมานั่นแหละที่ซื้อมาแล้วก็เอามาเก็บสะสมถึงได้บอกว่าขอในสภาพที่สวยงามนะพี่น้องปีสี่หกผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถือว่าสวยงามนะครับปีสี่หก พี่น้องจะเห็นได้ถึงความสวยงามความคมชัดนะครับถึงแม้ว่าเขาจะผลิตออกมา ในปีพศที่ยาวนานแล้วเนาะอ่าก็ยังเห็นความสวยงามเห็นไหมพี่น้อง นะครับพี่น้องก็ยังเห็นถึงความโดดเด่นและความสวยงามของเหรียญ ทั้งสี่ปีพศนะครับที่พี่น้องสอบถามมาเยอะมากนะครับในเหรียญสี่ปีพศนี้นะครับพี่น้อง สิ่งที่แสงทองส่องทางนะครับช่องแสงทองส่องทางรับในเหรียญทั้งสี่ปีพศนี้นะครับ ขอให้มีสภาพที่สวยงาม นะพี่น้องอ่าขอให้มีลวดลายที่สวยงามน่าน่าซื้อหน่อยเอ่อน่าเก็บสะสมนะพี่น้องเพราะว่าแสงทองส่องทางเนี่ยถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยจะล้างทำความสะอาดนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ เก็บใส่ตลับนะครับเพื่อที่เก็บสะสมนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็ได้เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทแล้วก็เหรียญห้าบาทนะครับส่วนเหรียญอื่นๆก็จะมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับห้าสิบสตางค์ในแต่ละปีพศนะครับซึ่งแสงทองส่องทางเนี่ยสะสมทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับถือว่าสะสมทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับที่ระลึกต่างๆอาจจะซื้อมาในราคาที่จะไม่ค่อยสูงนะครับเหรียญที่ระลึกมีราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเทียบกับเหรียญ กระสาบหมุนเวียนแล้วคงต่างกันเท่าตัวนะครับต่างกันเยอะมากสำหรับ ราคานะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ขอให้มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม นะครับสมบูรณ์และสวยงามไอ้ที่บูดบูดเบี้ยวๆหรือว่าไอ้เงินปากผีเหมือนกับคลิปที่แสงทองส่องทางทำออกไปครั้งที่แล้วนะครับที่ซื้อมายี่สิบบาทนะอ่านั่นคือปีสี่สิบนะครับโอ้โหไอ้หลานตัวเล็กไม่รู้ได้มาจากไหนนะครับน้องบอกว่าเก็บได้ลุงลุงผมเก็บได้เนาะถือเหรียญดำมาให้เนาะเหรียญเก่ามากลุงเหรียญเก่ามากอ่าเอามาขายนะครับก็เลยให้ไปยี่สิบบาทนะครับพอมาล้างออกเฮ้ยเป็นปีสี่สิบนะพี่น้องเออปีสองห้าสี่ศูนย์ซึ่งเป็นปีที่หายากพอได้เหมือนกันนะเออมันไปตกหล่นอยู่ตามถนนนะพี่น้องเออเราก็ยังเห็นมีอยู่เยอะนะครับในนักสะสมเราก็ยังเห็นมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนเทออกมาขายเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เก็บสะสมกันเนาะอ่าปีที่มันหายากๆนะครับพี่น้องยังไงก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญหายากต่างๆนะครับวันข้างหน้ามีราคานะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาททุกรุ่นทุกปีพศนะครับพี่น้องอ่าเจียดเจ็บเอาไว้สักเอออย่างน้อยปีพศนะสักสองเหรียญสามเหรียญก็ยังดีนะเออถ้าเกิดว่าเฮ้ยวันใดวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยเหรียญปีพศนี้ มีราคา ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท อย่างน้อยๆเราก็มีอยู่สองปีพศสามอ่าสองเหรียญสามเหรียญนะในปีพศนั้นนะพี่น้องอ่าเอาเก็บไว้บ้างนะครับถึงไม่มากเราก็เก็บเอาไว้บ้างนะครับเราเดือดร้อนที่เราเก็บไว้สักสี่ห้าพันบาทมันก็ยังเอาออกมาใช้ได้อยู่นะ อ่านะพี่น้องมันก็คือเงินเหมือนกันการเก็บการออมเหมือนกันนะพี่น้องมันก็เหมือนกับเราหยอดกระปุกนั่นแหละนะครับอ่านี่ก็คืออ่าการสะสม นะครับแสงทองส่องทางก็สะสมเพื่อความรักความชอบเนาะอ่าอาจจะ เป็นการออมด้วยนะครับเป็นการออมด้วยความรักความชอบด้วยแล้วก็อาจจะเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานนะครับเนาะอ่าลูกชายก็ ส่องเหรียญอยู่เหมือนกันนะพี่น้องเออไม่แน่นะเขาอาจจะสืบทอดเจตนารมณ์แสงทองส่องทางก็ได้ใครจะไปรู้เนาะอนาคตข้างหน้าก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องอ่าก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ